สวัสดีจ้าก้อยแก้ว ละเบ๋อ Channel สวัสดีตอนเช้าๆ หลังจากเมื่อวานฝนตกก็พากันมาเก็บดอกกระเจียว ดอกกระเจียวขาวจ้ะ นี่เพิ่งเข้ามาจ้ะ นี่อันนี้กำลังคืนต้องหาเสียมมาขุดจ้ะนี่ โอ้ได้แต่นั้นนะ ดอกนี้สวยมากเลยค่ะ สมบูรณ์มากเลย นี่อ่ะ อยู่ติดติดกันเลย อืม ยอดกระทก แกงใส่เขียดน้อยจ้ะ มื้อนั้นแซ่บแซ่บแกง ยอดกระทก แกงใส่ เขียดน้อย เขียดปักแดง เอ้ยขาด อุตส่าห์ดอกสวยๆ ให้จักจัน เออเออเออ ใส่จักจัน จักจันแม่ <laughs> ได้ของเล่น อีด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 อยู่เนี่ย
กินบ่บ้าน ขี้กระบองขี้กระบอง
บ่มีมีแต่ขี้
ไป
มันก็ปรับไปจังซี่จะเมื่อวานก็ได้ อืม
ฮ่าเจี๊ยบแล้ววะ อันเดแม่ดอกข้างหน้าฮะแม่นบ่
ไม่ได้นะ
อันเด น้ำนาต้นนะงามแท้ฮะ
นี่ดู เอาเอากันเลยนะต้น
เก็บ
ถ่ายคลิป
กำลังงามเลย
มาเด้อ คืออะไรพวกมาแดงๆ
ได้แต่ตัวกระเจียวเท่าเรา
กัน
เท่าเท่าเรา ฝนตกเราบ่มีคนมาเก็บ สองดอกนะคะ อ้าขาดซ้ำ สองดอกสวยๆนะ โอ้ การลัดนาอีก สามดอก เออ
แล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นสักพักนะคะ
ไม่หยุด ไม่หยุด
อย่าเพิ่งมา
<laughs> ให้เบิ่งน้ำเน่เห็นว่าก็ได้ผู้ดอกบักงาม
แล้วก็อย่าเพิ่งมาสิ
โอ้ย <laughs> โอ้โหน้ำลายเปล่า
มันออกเป็นดอนเลยนะแบบว่ามัน
เขาแน่นจริงๆนะครับ แม่ข้างหน้า มันก็มีแต่แบบนี้ละ ดอกจูมมันก็บ่เห็นหรอก แม่นี่ข้างหน้าเนี่ย
เอ้ดอกนี้สวย ฮะ ไหน
เก็บให้แม่เก็บ
สามดอกแล้วอยู่น้ำกันค่ะ
พูนข้างหน้าผู้แม่นบอกขาวๆนะบักใหญ่นั่นนะ โอ้ยพี่ บักใหญ่นึง พานะต้น บักใหญ่นึงหักเท้า เท้า เอาบ่มันเท้าเร็วโห พูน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 
ไหนอ๋อ
อย่า
แขนพอ โอ้ยข้าวคลองเชื่อล้นเด้อ
ก็คืออารมณ์นะคุ้มไหมคะ อืมดอกบักใหญ่จะค่อยเห็น
เขาเคยเห็นบ่เห็นติใจมันสิตำบักหุ่งคิดมาเบิ่งพี่น้อง
มาแถวนี้คือมีแต่ดอกใหญ่ๆ
อืม ดอกไง
อ๋อ
สวยโผล่โผล่ดอกหนึ่ง
สวย ไหน
เด้ นี่ดอกหนึ่งโอ้ยพี่น้องหลายขนาดดอนนี่นะ
หนูเก็บเลยดอก
โอ้ยโอ้ย หลายอีหลี โอ้ยดอกนี่จะดอกไง
อุ้ยนาต้นพี่นาต้นสองดอก
พี่น้อง มีกระลักขึ้นใหม่ๆเลย
ต้องเอามีดมาจิ้มคือปติก
อืม
ปติกเอามีดมานำ
อ่อนๆอยู่เลย
ว่านะฮันโมเมนสองบ่ได้บ่ดอกเทาบ่
ลองดู เอาเอาเอารถพี่น้อง มันแตก
มาเอานะแม่นี้สองดอกนี้นะ ยังข้างกันนี้ โอ้ยพี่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 
ไหน ดอกบักเนี่ย
เอาเอานั้นก้อน <laughs> บังกล้องอีก <laughs> อันหลังใส่อีกได้ตัวนี้
เอาละพี่น้อง
นี่นี่นี่นะตุ้น
อ๋อพี่น้องดอกบักไงดอกบักไงพี่น้อง
งามนะนาด
รักขึ้นไว้เลย บังกล้องได้นี่ ว่าบังอืมสวย
สวย คันได้เห็นแล้วก็เพนเป็นโดดเป็นโดดเนาะ
อืม
คันไม่ได้เห็นกันย้างจนขาลาก
หัวหนูหันนะ หนูจนว่าเราจะไปดอกกระเจียว
น้าตุ่นผักหวาน
ป่าโอ้ที่ผักหวาน
ผักหวานป่าของจริง
แล้วก็เก็บสิ
เก็บสิคะมีแต่ยอด
โอ้ย
น้าตุ่นจะมีตะกร้า
ว้าวตอนนี้น้ำกันเลย นี่ผักหวานป่า มาเก็บ มาเก็บดอกกระเจียวเราเห็นผักหวานพี่น้อง
มันมัน อันนี้ดอกกระเจียว ข้างหลัง
จ้าย่างอยู่ทั้งพี่ป้า อุ้ยน้าก้อยดอกกระเจียวดอกนี้ โอเคค่ะ
เอานี่ข้างล่างนี่ เอาให้หมดค่ะเนี่ย
เมื่อกี้ย้ายก็ได้เห็นปะ
ได้
ถ้าเฮาบ่มีสวนน่ะ ต้องไปย่างหาเก็บแบบนี้มันถูก
เนี่ยดอกกระเจียว
เอาอีกแล้วพี่น้องพูนพูนดอกนึงน่ะ
สวย
อืมอยู่ข้างในนี่เด้ นั่นน่ะ
ฟ้า
โอ้ยนี่นะก้อยนี่
สวยด้วยค่ะ
เห็นเลย
อุ้ยสวยด้วยค่ะ
สวยเด้อพี่น้องเด้อสวย
คุณมันตะการนะคุณ
ยางอ่อน เด็กงามกันพี่ งามพี่น้องเราก็บอกพี่น้อง
ว้า ยช่วยช่วยช่วย
เอ้ยเจอเหมือนกัน
ทีแรกว่าจะไปเอาดอกนั้นแหละ มาเห็นดอกนี้ก่อน
อันนี้ก็สวย
มันสวยอ่ะ
ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วย ยังไม่กี่กระบอกอยู่บนนี้ฮะ
มีมาเมื่อนั้นนะมากับเขาแมวนะได้ที่กระบอกเมื่อ น้ำเข้าไหมคะ โอ้เผาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดอกนี้สวยๆเลย ดอกใหญ่ๆ กระเจียวหลายอยู่จ้ะแต่ว่าอยากเฒ่าอยากแก่ อ๋ออยากแก่ ดอกนึง อุ้ย ย่างไก่ได้ยังไงเนี่ย โอ้ยดอกบักงาม
อุ้ย อันนี้งามขนาดพี่น้องอืม เพิ่งออกมาใหม่ๆเลยอืม สวย เอาแล้ว
เอาแล้วลงตะกร้าแล้ว
อุ้ยนี่นี่พี่น้อง
โอ้ยมันเท้าหมดแล้ว มันโรยหมดแล้ว
โอ้ยมีสองดอกค่ะ
อุ้ยนะต้นนี้นะต้นนะต้น
นี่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 
แม่งขึ้นใหม่หรือมันโรยหมดนี่
นี่นะก้อยนี่ ดอกมันสวยได้
มันขึ้นใหม่หรือมันโรยนี่
นี่ยังสวย
ขาวเพอเวอร์บ่ขาวเพอเวอร์ก็บ่เห็นอุ้ยน้ำแม่ก็งาม
นี่นี่นี่ ก็ขึ้นไม่ว่าไม่ก็บ่รู้แล้วแม่ มันดูซิตัวนั้น
<laughs> นี่นี่ มันโรยบ่
อืม
โรยหมด
แต่ว่ามันนี่บางอันแบบเหมือนแบบมันกำลังกระจอกขึ้นมาโอ้ยอ้อมขึ้น ตัวนี้งามขนาดแล้วก็
ใส่ สวย
สวยมาก
เอ๊ะ
อ่าของป้าเป็นกระยังนะ
ได้เห็ดกระแดงนั่นได้ปะนะ
แดงนะ
ไก่
อาเจอแล้วกระยังนี่เนาะ เดี๋ยวก็เป็นเอากระยังมาเลี้ยง โอ้ แล้วก็ไม่แยกผมกระยัง
มันอยู่ข้างหลังคุณบ่
เนาะ
อันเดอีเมียก็ได้
โอ้นั่นนั่นนั่นดอกนั่นนั่น
เอาเอาดอกใดก่อน
อืมตัวนี้ขึ้นมานี่ โอ้ย คือว่าขาดอ้อนี่
คุยคุยก่อน
โอ้ยว่าขาดว่าขาดอืมสวย แย่ครับผม
เอาแล้วแม่เอาแล้ว
โอ้ยดอกนี้สวยน่ะเอ้า
<laughs>
มันละออกเป็นดอนเนาะ
พูนะต้นพังนะ
ดอกนี้ใหญ่มากพี่น้อง
โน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 
ไหน
นั่น ดอกบักใหญ่
โอ้ยสวยมากสวยมาก
ป้าใส่ใส่ปืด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 
งามอีหลีงามอีหลีดอกบักใหญ่บักใหญ่ อ๋อพี่น้องพี่น้อง
ปืดปืดปืดเอาไม้ออกเอาไม้ออก
โอ้สวยสวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อวบมาก
นะตุ้นยกไม้อันนี้ออกให้เลย
อวบมาก
โอ้เอาเลยค่ะ อุ้ยข้างหลังก็มี
ใหญ่มากใหญ่มาก
แม่นปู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 
ไหน
ดอกใหญ่ลงจากตะกาปลาตัวนี้
อืม
โอ้บ่เป็นบ่เป็น
จับกล้องไว้หันละ
<laughs>
เต็มตะกร้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ก็ปะ จ้า
ว้ายายได้ดอกใหญ่ขนาด
<laughs>
ยายก็อยาก บอกคือ
เอือ โอ้ขาบางยาวเลย ว้าว เจอสามดอก โอ้สี่ดอก หมกสวยเลยอ่ะ ดอกนี้เพิ่งขึ้นใหม่เอาจะได้ จะได้ถึงจะได้ คุยก่อนจ้ะ นั่นได้แล้ว สวยๆเลย อืม ต้นแม่
อ่อนมาก นี่ดูสิ อืม อ่อน เมื่อดอกนี่งามขนาด
เออเดี๋ยวน้ำ
น้ำป้าน่ะดอกเดียว ใช่ใช่ใช่
หลบหน่อยค่ะหลบหน่อย โอ้ยในตะกายปลา งามขนาด
ดอกใหญ่ขนาดพี่น้อง
อ่ะปลาเก็บ
นี่หรอวะ
เก็บเลย
ดอกใหญ่ขนาดเลยพี่น้องอ่อนขนาด
พี่น้อง พี่น้องหาดอกกระเจียวพี่น้อง
มาเบิดเฮือนแล้วเด้พี่น้องค่ะคนเด้
<laughs> มีแต่เงินเดียวไอ้ต้อยดิ เต็มโคกเลย มีแต่ใส่เงินเดียว เก็บเลย เก็บเลยปะ
โอ้เกือบง่าย
<laughs> โดนดอกกระเจียวเกือบงาน เก็บเลยปะ
อือฮึขาดกัน
ค่ะ <laughs> ไหนครับ เงาอยู่ไหนโอ้ยได้แต่ดอก กระโดนป่า อ้าวดอกนี้อย่างสวยเลยอ่ะ งามขนาดสมบูรณ์มาก ไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะขาด ผ่าน พอดีใบมันมัน โอ้หลายต้นอยู่จ้ะพ่อแต่พอมียอด โอ้นี่กระแม่นนี่ ต้นผักหวาน หาใบตอง ห่อขี้กระบอกก่อน เชื้อ ใบตองกรุง นี่ขี้กระบอง แม่นหมดนี้มันคือเป็นก้อนแบบนี้ คือพอเป็นก้อนค่ะคือมันนั้นวะ เออเออเออหมดเตียงกัด ป้ามันแม้นอยู่บนนี้ มันคือบ่เป็นก้อนที่เราเห็นเมื่อนั้น แม้มันแม้มันมีตะคีมันบ่ แม้มันมีตะคีมันบ่
ได้ เอออันนี้นะมันแข็งคัก
บ่
อืมมัดวะ
หมดแล้วค่ะดิ ขี้กระบอก คิ้ว
อืม
เอาไปได้
เอาไหม
งาม ขาดบ่ปะ อืมโอ้เห็ดเป็นเงา
เหี่ยว งาม
<laughs>
เหี่ยวเหี่ยว อืมเอา
เดปลานี่ ขี้มันบ่
บ่ได้อะ
บ่ได้ขี้มัน ขี้กระบอก เอาหมดค่ะเห็นอะไรเอาหมด เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า เห็ดกระแดงเอาแม่เก็บ
เนาะ งามขนาด
โอ้ยงามขนาด
มันออกตอนไหนวะ
อืม
เริ่มเอามีดมาแล้ว
นี่ได้มีดนะเอา แม่มีมีดบ่
มีดจะจะใส่
แม่เอามีดไว้รถหุ่น
เดี๋ยว
เอามีแตะขวดเอาไว้รถ
ไว้โลดโถ
เออบัดนี้เอามีดไว้รถเลย
อ๋อมันหาก็ออก นะมันยังอันนั้นอ่อน
ยังอ่อนๆอยู่
โอ้ นี่เอามา
เงยหน้าได้แม่เนาะเก็บเห็ดเออจังซั่นดุ้ย ก็นึกว่ามันเล่าห้องอีหยัง
อืมค่ะขนาด
งามขนาด
ไปซอย
กระเดงพวก เต็มเลยเอาไปซอย เคียง
ซอยเมือง
สวยขนาดเลย
ไป
เออเขาจะให้จับไปหาซื้อ เอาให้คนละลาย
มีเท่เห็นไหม
เมดแล้วได้เจ้าภาพ
ว่าแงหน้าขึ้นมาแม่แงหน้าขึ้นมา
กินผู้เดียวอีก
เอาหนึ่งสองสาม โอเค โอ้สวยขนาด
ได้ลายเติมอยู่
ได้หลาย
ตัวอย่างเท่ากัน
ปลากระไดอยู่ในกระยาง ดอกบางใหญ่ไปบัดนี้ ไป
ใบไม้ติดนะ
ของหนูน่ะเฒ่า
บัดนี้กสิพากันเมื่อแล้วจ้ะบ่เท้า มีแต่นุ่มๆอุ้ยเบิ่ง พอได้ก็
โอ้โอ้
เต็มกระยาง
ได้หลายคักพี่น้องเอ้ย
ของปลามีเห็ดกระแดงนำอยู่ข้างล่าง
เฮ็ดกระด้าง
เห็ดกระแดง
เฮ็ดกระแดง
เอ้าบ้านเราเอิ้นเห็ดกระแดงโอ้ยผู้ มา บัดนี้กสิพากันเมื่อแล้วเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็กสิได้ลาไปก่อนเนาะจ้าไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้า
แล้ว
บ๊ายบาย ปิดแล้วบ่
บ๊ายบายไปใส่แล้วนะ
จะสิไปหาอีกบ่
ไม่ตองกับบ่มี ไม่ตองยาก ไปหาไม่ตองพวก